เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำซอสหอยนางรม เราทำเองไว้ใช้ในครัวเรือนค่ะ ปลอดสารกันบูดแล้วก็ปลอดภัยแถมรสชาติอร่อยมากๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะ หอยนางรม2กระปุกนะคะ ก็3ขีดค่ะ หอมใหญ่2หัวแล้วก็ขิงแก่นะคะ1ขีดค่ะ เห็ดหอมเราจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงให้เห็ดเขานิ่มนะคะ แล้วก็นำหอยนางรมนะคะ ไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือก็ประมาณ2ช้อนชาพูนๆหรือ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เกลือละลายแล้วนำหอยนางรมไปแช่ไว้ประมาณ10นาทีค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียและก็สิ่งสกปรกต่างๆนะคะ แล้วมาหั่นหอมใหญ่กันต่อค่ะ ก่อนจะหั่นก็อย่าลืมนำไปล้างด้วยนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ สำหรับขิงแก่นะคะ เราก็ใช้ช้อนขูดผิวออกเบาๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเหมือนกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการปั่นค่ะ สำหรับเห็ดหอมนะคะ เราก็แช่จนเขานิ่มแล้วจากนั้นเราก็จะนำมาหั่นค่ะ ดอกหนึ่งก็หั่นสัก4ชิ้นกำลังดีเพื่อง่ายต่อการปั่นนะคะ จากนั้นเราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกจากหอยนางรมนะคะ ก็ล้างประมาณสัก 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้น้ำก็ประมาณ2ลิตรนะคะ แล้วรอให้เขาเดือดค่ะ แล้วใส่เกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยหอยนางรม เห็ดหอม จะใช้เวลาต้มแบบนี้อีกประมาณ15นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าเห็ดหอมเขาจะสุกนะคะ พอหอยนางรมแล้วก็เห็ดหอมสุกแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วตักเห็ดกับหอยนางรมออกมาพักไว้ข้างนอกก่อนนะคะ และนี่ก็คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ก็จะมีขิงหั่นเต๋าหอมใหญ่ น้ำต้มหอยนางรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซอสฝาเขียว เกลือป่น ซีอิ๊วหวานหรือว่าซีอิ๊วดำค่ะ เห็ดหอม รายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ แล้วก็จะมีกระปุกค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วพักไว้เขาแห้งสนิทนะคะ จะนึ่งก็ได้หรือว่าจะตากแดดก็ได้ค่ะ แล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟ เติมน้ำมันลงไปก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับซีอิ๊วดำเราจะใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ เนื่องจากซีอิ๊วดำเขามีความเหนียวนะคะ เราก็จะคนซอสให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็นำหอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการผัดนะคะ ผัดให้เขามีสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เติมขิงลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดหอม แล้วผัดต่อไปเรื่อยๆให้เขามีสีเข้มขึ้นค่ะ พอสีเหลืองแล้วก็มีความหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็เติมน้ำต้มหอยนางรมลงไปค่ะ วันนี้จะใช้ 500 ml นะคะ ความข้นก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ซอสที่เราผสมซีอิ๊วดำลงไปค่ะ สำหรับสีของซอสก็แล้วแต่เราชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบเข้มๆก็เพิ่มซีอิ๊วดำได้ค่ะ แล้วปล่อยไว้เขาเดือดแบบนี้นะคะ พอเขาเดือดก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ พอเขาเย็นเราก็จะนำมาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หรือว่าปั่นให้เนื้อเนียนเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ซอสหอยนางรมเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ มีกลิ่นหอมของเห็ดหอมแล้วก็ได้กลิ่นของขิงด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ มีความมันลื่นคอได้กลิ่นหอมของเห็ดหอมแล้วก็ได้กลิ่นของขิงอ่อนๆด้วยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะเนี่ยต้องลองไปทำทานกันดูเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่กระปุกไว้แบบนี้ค่ะ เขย่าขวดนิดนึงนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศในช่วงที่เราปั่นค่ะ เขาก็จะได้ออกมาเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ เราจะเก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ สามารถเก็บได้ทานได้เป็นเดือนเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ซอสหอยนางรมที่เราทำเองค่ะ ปลอดสารแล้วก็ปลอดภัยแถมรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ